ไหนลองใหม่เร็ว ช้าๆ ตั้งเบาๆค่ะ แล้วพี่เบอร์พี่ควายก็ยืนได้แล้วทำไมวันนี้ยืนไม่ได้ขึ้นมาล่ะคะ
ยืนได้มั้ย
อ๋อ แล้วพี่แพะยืนได้ไหมตกลง
ยืนได้
ป่านนี้แล้วยังไม่อาบน้ำอีกลูกครับ
เนี่ยครับให้มันแพ้ยืนที่
พี่แพะเขาเรียกอะไร แพะเขาเรียกอะไร
ก้อน
เก่ง ม้าเขาเรียกอะไรครับ
ล้างหอยอีโจดีจ้าเข่ง
อีกแล้ว อีกแล้ว <laughs> ไม่เอาสายพันธุ์ลูก เอา ควายเขาเรียกอะไรครับ
บัฟฟาโล
หรอ
บัฟฟาโล
แล้วช้างล่ะ ไม่ใช่ อันนั้นมันร้อง เขาเรียกอะไรคะ ช้างเขาเรียกอะไร
ในเพลง
เหรอคะ
นี่อยู่ในกาก้านี่อยู่ในถัง
เหรอคะ แล้วแรดล่ะ แรดเขาเรียกอะไรลูก
ในหนุ่ม
แล้วแตง watermelon คืออะไรเนาะ
มันจะไม่หลังกูแตงโม
เก่ง แล้ว orange ล่ะลูก
เอาเล่นกูแตงนะ
ไม่ใช่ orange คืออะไรคะ
เอาเล่นกูแตงนะ
ไม่ใช่
เอาเล่นกูแตงนะ
Papaya ล่ะ
ปะยะยะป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 ะยะ
คืออะไรคะ
คือทุ่ม
ไม่ใช่ orange คือส้มค่ะ
อันนี้คือทุ่ม
ค่ะ แล้ว papaya คืออะไรคะ
ปะยะคือ รถบรรทุกค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ป้ายายคือรถบรรทุกกับม้ากับควายกับ
Papaya คือ
แมงเขา
ที่แม่หยงชอบตำกินน่ะ ที่แม่หยงชอบตำกินน่ะ อะไรเอ่ย
น้ำมันต้องตามจริงต้องพูด
เอาข้าวโพดไม่ใช่ข้าวโพดค่ะ อะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
car car คืออะไรลูก
ติ๊กตักคือหัน
car คืออะไรคะ
ฮะ
car
ฮะ
car คืออะไรคะ car
ไม่ใช่ค่ะวัว
วัวคือ cow
วัวคือขาว
แล้ว car คืออะไรคะ
ขาวคือบัฟฟาโล ขาวคือควาย ขาวคือวัว
Car
ค่ะ
Car คืออะไรคะ
ค่ะคือความใครของความ
Hello, how are you?
ฮัลโหลฮาวายุเป็นควายตั้งที่นี่ค่ะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <laughs> แค่นี้นะคะ ไปแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่าไปค่ะลูกไป
นี่นะคะ
ค่ะ
มาสอนค่ะกับ
เอาเล่าให้แม่ฟังหน่อยเรื่องพี่หมีไปอาบน้ำไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาเล่าพี่หมีให้ฟังเร็ว ลูกหมีสวัสดีครับ พี่บาสเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ยังยังหมา
สวัสดีครับ
พี่หมามีข้อมัม
อ๋อ พี่หมาร้องบ๊อกบ๊อก
พี่หมายังปอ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  แล้วลูกหมายังปอปอไหม
ร้องบ๊อกบ๊อกค่ะ
แล้วหมี ร้องเป็นกล้วยโลกไหม
หืม
ร้องไหม
หมีขั้วโลกเหรอคะ
ครับ
ร้องไหมร้องค่ะ
ร้องไหม
ร้องค่ะ
แล้วโม่หมีร้องไหม
อะไรนะคะ
พ่อหมีร้องไหม
พ่อหมีก็ร้องค่ะ
แล้วแมวร้องเป็นแค่ไหม
แมวร้องเป็นแคท แมวคือแคทใช่ค่ะ
แมวมีหาง ดูนะหมานี่หมากับลูกหมา หมา นี่หมา นี่หมา
เก่งมาก ตบมือให้น้องบาสหน่อย น้องบาสเล่านิทานได้เก่งมาก
กูกูกู
รู้ด้วยว่าตัวอะไรคือตัวอะไร
กู กู